สวัสดีค่ะนะคะ <laughs> จริงๆอยากจะมีเพลงนะเปิด นี่ไงโทรศัพท์ เปิดเพลงดึงดูดเงิน วันนี้จะมาแบ่งปัน นะ ทำนะคะอาจเพราะว่าพี่นี้เวลาเยอะ เพราะว่าพี่ต้องการทำเป้าหมายพี่ให้ได้ 1,000 คนนะคะทุกคน เราจะได้เปิดรับรายได้จากช่อง YouTube มาแบ่งปันในเรื่องของการเก็บเงินค่ะนะ สำหรับใครที่ <laughs> หาเงินเก่งมากนะคะ ก็หัวเราะตัวเองแล้วค่ะที่ผ่านมาก็เป็นเหมือนกันค่ะนะ หาเงินเก่งมากทำงานมาทั้งชีวิตมีเงินเก็บสูงสุดตอนทำงานประจำแล้วจ้ะพี่น้อง 20,000 กว่าบาท นะคะ เคยเก็บได้เยอะเหมือนกันพ่อแม่มาขอก็ให้หมดอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เคยแบ่งไว้เป็นของตัวเองจนลุงบอกว่า รู้จักเก็บไว้เป็นของตัวเองบ้างลูกไม่ใช่ให้พ่อให้แม่หมดแต่ว่าก็ยังไม่เข้าใจนะคะทุกคน <laughs> เห็นไหม การที่เราไม่เรียนรู้อ่ะ มันแบบ นะ มา ได้เลย ที่อ่านหนังสือเขาบอกให้เราเนี่ยหนึ่งละรู้จักจดค่ะ ถ้าหากว่าวันนี้คุณอยากมีนะคะหนังสือเล่มนี้ค่ะ แล้วก็ไปเรียนรู้เรื่องซิกจามาแล้วนะคะทุกคน ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องสั่งจิตใต้สำนึกของเราค่ะ นะคะกันเพลง ดึงดูดเงิน มานะมาสั่งจิตด้วยกันค่ะ อันดับแรกอ่ะต่อไปนี้ค่ะเราต้องตั้งเป้านะคะเขียนคำว่าตั้งเป้าเลยค่ะนี่ก็จะในสมุดเล่มนี้ก็จะมีให้เขียนนะคะ ว่าวันนี้เรารับมาเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นคุณหาเงินคุณใช้เงินวันละเท่าไหร่ นะคะ ที่มีรายวันเนาะแล้วก็ เขียนเป้าเลยว่าวันนี้เราจะใช้เงินวันละเท่าไหร่ แล้วแบ่งเก็บวันละเท่าไหร่ให้เราเก็บก่อนใช้ยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะเก็บสักวันละ30วันละ50เก็บลงไปใส่ออมสินก็ได้เนาะ แล้วก็ไม่ต้องไปใช้เขา แล้วเราก็กะเงินให้มันพออย่างเช่นพี่แต่มีลูก2คนมันต้องกะให้เขาพอ อ่ะเราอาจจะเก็บน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ให้มันพอเขาอะทั้ง2คนโดยที่เขาไม่ต้องแบบให้เขาอิ่มอะไม่ต้องถ้าเขาไม่อิ่มเขาจะมาร้องไห้งอแงทันทีเลยค่ะลูกพี่นิดค่ะ นะให้เราเขียนอย่างเงี้ยค่ะ มีวันที่รายการจำนวน รายการแล้วก็จำนวนแล้วก็เงินออมค่ะ นะเราจดเลยว่าที่ผ่านมาเรามีรายจ่ายแต่ละวันอะไรบ้างที่ผ่านมาเราจ่ายไปทางอะไรอย่างครอบครัวนี้ค่ะเรารู้สึกเลยว่ามาทางด้านการกินซะส่วนมากนะคะ แต่ก่อนหน้านี้ก็มีเสื้อผ้าแต่ทุกวันนี้ไม่เน้นเสื้อผ้าแล้วถ้าจะซื้อก็ซื้อพอที่จะได้มาใส่ทำคลิปอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ แล้วเราก็จดเลยค่ะว่าวันนี้เราจะเก็บวันละเท่าไหร่ อย่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราต้องวางแผน ในการออมเงินด้วยค่ะเพราะวันหนึ่งที่เราจำเป็นต้องใช้เงินอ่ะอย่างน้อยอ่ะเราก็มีเงิน นะเราอย่าเอาเงินที่มีอยู่สมมติว่าเพื่อนๆอาจจะมีเงินเก็บเยอะใช่ไหมอย่าเอาเงินที่มีอยู่ไปทุ่มกับอะไรบางอย่างที่มัน ไปแวบเดียวแล้วพอถึงวันหนึ่งมันเกิดเหตุการณ์อะไรในครอบครัว บางสิ่งบางอย่างเรามันมองไม่เห็นหรอกมันจะเกิดขึ้นตอนไหนไม่รู้แต่ถ้าวันหนึ่งเราไม่มีเงินเก็บอะนะ ก็เพื่อนๆจะเป็นเหมือนครอบครัวพี่นะคะนะก็มีโมเมนต์ที่แบบว่านะชักหน้าไม่ถึงหลังเงินไม่พอใช้ก็ต้องไปหยิบยืมใครแบบนี้ค่ะถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่กำลังมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่หรือว่าคุณมีเงินเยอะอยู่นะพี่หวังดีนะอยากจะให้ทุกคนที่มาติดตามเนี่ยได้มีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำกันเนาะ เอาไว้เลี้ยงดูครอบครัวแบ่งซิกจาเลยค่ะว่า ออมสินแรกก็คือออมสินน่ะเพื่ออนาคตออมสินที่2ก็เพื่อรายจ่ายอาจจะกี่บาท6บาทหรือว่าออมสินละ5บาทก็ได้ลองดูกันค่ะหรือว่าบัญชีละ100ก็ได้ หรือบัญชีละ30ก็ได้ลองดูแล้วแต่จะใส่ออมสินหรือจะใส่บัญชีนะลองฝึกตัวเองว่าเฮ้ยเราจะทำได้ขนาดไหนเนาะ สัก1เดือนค่ะเราลองมาวัดใจตัวเองว่าสัก1เดือนแล้วเงินนั้นน่ะเราไม่ใช้ให้เราหาวิธีหาทางหาเงินให้ได้มากขึ้นค่ะเพื่อนๆอย่างเช่นตัวพี่เนี่ยจะใช้การสั่งจิตตัวเองแบบนี้ค่ะ เราทำช่อง YouTube อยู่ใช่ไหมถ้าเราขยันตั้งใจทำวันหนึ่งมีคนติดตามมากขึ้นเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะหารายได้จากช่อง YouTube ได้ 10,000 บาท เราก็จินตนาการไว้แล้วแหละว่าเราจะแบ่งเก็บ 10% อย่างเงี้ยค่ะ แต่ให้เรารู้สึกก่อนนะว่า เฮ้ย ถ้าเราได้รายได้จาก YouTube 10,000 บาท เราจะเก็บ 10% ประมาณ 2-3 พันหรือ 5,000 อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องแบ่งเก็บนะเนี่ย แต่เพื่อนๆต้องโปรแกรมจิตตัวเองก่อนว่า ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีเงินออมเก็บออมได้ทุกวันตลอดเวลาฉันจะเก็บเหรียญ ฉันจะเก็บเหรียญทุกเหรียญ ลองดูซิว่าภายใน 1-3 เดือนนี้ฉันจะทำได้ไหมหรือแม้กระทั่งฉันจะเก็บแบงค์50แบงค์ใหม่ก็ได้หรือเก็บวันละเท่านี้ก็ได้วันนี้10บาทพรุ่งนี้20พรุ่งนี้30พรุ่งนี้50ก็วนไปวนมาพี่ก็กะว่าจะลองอยู่เหมือนกันนะคะทุกคนที่เราเคยไปเรียนรู้เนาะกับครูบาอาจารย์ในช่อง YouTube เกี่ยวกับการออมเงินนะ แล้วทีเนี้ยเราให้เรา พอเรา เฮ้ยพี่บางคนอาจจะมีข้ออ้างว่า หนูจะเอาเงินที่ไหนมาเก็บแค่นี้หนูไม่พอใช้เลยพี่ นี่แหละเป็นเหตุผลที่เราไม่เก็บเงินกันค่ะ ตัดมันทิ้งไปเลยค่ะ ไม่เป็นไร ต่อไปนี้ฉันอนุญาตให้ตัวเอง เก็บมากเก็บน้อยฉันก็จะเก็บ แล้วเราก็มองหาช่องทางหาเงินเพิ่มนะคะ พอเราเก็บได้แล้วพี่นิดแนะนำส่วนของลงทุนเนาะที่จาเนี่ยจะมีทั้งหมดบัญชีเพื่ออนาคต เพื่อใช้จ่ายแล้วก็เพื่อลงทุนอสังหาริมทรัพย์บ้างแหละลงทุนทำธุรกิจออนไลน์บ้างแหละหรือลงทุนอะไรที่มันน่าเชื่อถือได้เป็นการค้าขายหรือเป็น อะไรอีกอ่ะ นั่นแหละออมทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่แหละก็เป็นทางที่จะได้เงินหรือไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเงี้ยค่ะนะต่อมาก็เอาไว้ทำบุญทำทานหรือเอาไว้เรียน ซื้อหนังสือมาอ่านหรือไว้เรียนอย่างนี้ก็ได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆรู้หรือไม่คนสำเร็จอ่ะ เขาตั้งเป้าประมาณนี้แหละค่ะเขาใส่โปรแกรมจิตแล้วเขาก็เก็บเงินกันด้วยนะไม่พอระหว่างทางที่เขาจะทำช่อง YouTube ประสบความสำเร็จเนี่ยค่ะ อ่ะ เราก็ต้องมีใจด้วยนะเราต้องดีใจไว้ล่วงหน้าแล้วแหละว่าการที่เราออกมาทำ YouTube ในวันนี้ เราไม่ได้ทำเฉยๆเว้ยเราเขียนเป้าหมายเลยว่าเฮ้ยวันนี้เราออกมาทำคลิปทุกวันอ่ะเราจะมีรายได้นะจากช่อง YouTube หลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน มันมีคนเขาทำได้จริงๆนะทุกคนทุกคนต้องไปหาไอดอลคุณไปดูแม่เมรี่เมย์ก็ได้นะสอนรักแท้นะคะแล้วก็สอนเรื่องการเงินหาเงินบนโลกออนไลน์ด้วยแล้วก็คุณไปดูอาจารย์บัณฑิตนะครูลุงแม่ครูสิตานะทุกคนเนี่ยเขารวยกันหมดทุกคนแล้วจับยอดธุรกิจมากกว่า100 ล้านค่ะมีชีวิตสุขสบายมีลูกศิษย์ลูกหา เพียบนะคะที่เข้าไปเรียนบางคนอ่ะรวยนะรวยมีเงินเยอะแต่ไม่มีความสุขก็เข้าไปเรียนกับครูก็ปลดล็อกได้บางคนมีเงินเยอะหรือบางคนรวยก็ไม่มีความสุข คุณต้องมีความสุขเนี่ยมันฟังเพลงเนี่ยจากข้างในค่ะนะคุณต้องรู้สึกว่ามีมากมีน้อยฉันก็มีความสุขแต่วันนี้คุณต้องตัดสินใจ ให้ตัวคุณเป็นคนรวยจากภายในค่ะคุณต้องเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติมากเหมือนองค์พ่อพระพิฆเนศค่ะ อ่ะนะเก็ตเนาะทุกคนนะคุณลองสั่งจิตตัวเองซิว่าวันนี้ฉันอนุญาตให้ตัวเองเก็บเงินได้ทุกวันตลอดเวลา ฉันจะแบ่ง ในการใช้ แล้วก็ส่วนออม ตลอดเวลา หรือฉันอนุญาตให้ตัวเองมีเงินเก็บ 10% ทุกครั้งที่ฉันหาเงินมาได้ ฉันอนุญาตให้ตัวฉันมีเงินเก็บหลักแสนหลักล้านตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอบคุณช่อง YouTube ที่ฉันกำลังทำอยู่เนี่ย เธอจะทำให้ฉันน่ะมีรายได้หลักแสนหลักล้าน จากการเป็นยูทูบเบอร์จากการขายสินค้าจากการเป็นโค้ชเป็นครู เทรนคนให้มาขายของออนไลน์กับฉัน เนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่สั่งตัวเองได้แบบนี้ค่ะโลกความเป็นจริงมันจะไม่ได้ค่ะ คุณต้องมีกำลังใจให้กับตัวเองแบบนี้ในการลงมือทำนะคะแล้วที่สำคัญคุณอยากเป็นอะไรเป็นยูทูบเบอร์แนวไหนสายไหนคุณต้องไปติดตามคนที่เขาทำได้ แล้วเราก็ไปก๊อปเขาแล้วก็มาทำอย่างพี่ก็เคยเรียนรู้อ่ะ เราไปเรียนรู้กับน้องคนหนึ่งที่ตอนนี้มีคนติดตามมากกว่าหลักแสน เขามาสายในเรื่องของแบ่งปันแบบนี้เหมือนกันแต่เราไม่รู้ว่าเขาขายอะไรนะ เขาพูดเกี่ยวกับการออมทองนะทุกคนอาจจะเป็น ทำงานที่ร้านทองหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ชื่อน้องอะไรไม่รู้จำไม่ได้นะคะ นี่แหละทุกคนคุณอยากได้สิ่งไหนอ่ะ คุณต้องไปหาไอดอลค่ะ search หาเลยเยอะแยะในช่อง YouTube หรือแม้กระทั่งอายุน้อยร้อยล้านคุณอยากจะเป็นใครคุณต้องมีไอดอลและคุณจะมีแรงใจในการลงมือทำค่ะ พี่ก็ขอเป็นกำลังใจเป็นไอดอลให้กับทุกคนเป็นรุ่นพี่ให้กับทุกคนสำหรับใครที่ไม่เคยขายของออนไลน์นะ เราจะเป็นพี่ที่ดีของคุณและเป็นเพื่อนที่ดีของคุณค่ะนะอันไหนที่ไม่ดีพี่ตัดทิ้งหมดแล้วค่ะนะพี่จะปรับตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆเพื่อทุกคนค่ะนะอยากจะให้ทุกคนที่มาติดตามเนี่ยนะได้มีความสุขได้มีความคิดใหม่ ได้กระทำอาชีพใหม่ๆเพื่อครอบครัวของคุณค่ะนะพูดอาจมันดูง่ายนะ แต่ตอนนี้ก็สบายใจดีนะก็มีความสุขนะแต่หลังจากนั้นเราต้องระวังสายตาของเราระวังหูระวังความคิดของเราระวังอารมณ์ของเราค่ะเมื่อมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเราจงแก้ไขว่าเราควรจะคิดยังไงเราควรจะพูดยังไง จริงๆแล้วครูบอกว่าให้เรานั่งฟัง ฟังเสียงหัวใจตัวเองก่อนค่ะ หยุดฟังหยุดถามเขาว่าที่เป็นอย่างเงี้ย แล้วเธอจะเป็นแบบเนี้ยชอบไหม ไม่ชอบใช่ไหมก็ไม่ต้องทำ ถ้าการที่เธอไปโกรธไปด่าไปว่าใครแล้วอ่ะ มันทำให้เธอรุ่งเรืองร่ำรวยไหมถามใจตัวเอง ถ้ามันทำให้เรารวยก็เฉยๆไว้ หน้าที่ของพ่อที่เป็นคนต้องจัดการในสิ่งที่เราไม่ต้องการค่ะที่เหลือเรามีหน้าที่มารักษาอารมณ์ตัวเอง อะไรที่มันไม่ดีใครที่พูดไม่ดีใครที่ทำไม่ดีให้องค์พ่อไปช่วยจัดการให้หนูที่เหลือหนูไม่มีหน้าที่ต้องไปโกรธไปแค้นใครไปว่าใครแล้วหนูพอแล้ว คืองานหนักๆผลักให้จักรวาลช่วยคุ้มครองเรานะคะช่วยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฉันช่วยคุ้มครองเรา ให้อวยพรนะแทนที่เราจะแช่งเขานะเราก็อวยพรให้เขาขอให้เขามีความสุขขอให้เขาพ้นทุกข์นะ ขอให้เจอแต่เรื่องราวดีๆนะขอให้เขานอนหลับฝันดีเขามีโชคมีลาภ ปรารถนาสิ่งไหนก็ขอให้คนคนนั้นเขาได้นะ เปลี่ยนความคิดแบบนี้หรือแม้กระทั่งสามีเราวันนี้อยู่ดีสามีมาบ่นเราเรากำลังจะโกรธเขาพอดีเลยอ่ะ ก็อธิษฐานจิตซะแผ่บุญไปให้เขาเชื่อไหม มันเหมือนมนต์สะกดอย่างหนึ่งที่สะกดเราแล้วไปสะกดเขาอะ แล้วเขาจะไม่มาทำมาพูดอะไรกับเราเลยค่ะ เขาจะปล่อยให้เราทำ แต่ทางกลับกันเคยเป็นค่ะเพื่อนๆเราไม่ได้โปรแกรมจิตอะไรเลยอะเราปล่อยเหตุการณ์ประดังประเดเข้ามาหาเรา เราให้เรื่องราวลบๆคนพูดลบคิดลบมาว่าเรามาติเราปล่อยไม่เอา รู้แต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี้ย เราเป็นคนดีแล้ว เราพูดดีแล้วเราทำแต่สิ่งดีๆแล้ว อันไหนที่ไม่ดีมันแค่อดีตปัจจุบันนี้ไม่ได้เป็นแล้วไม่เอาแล้วบอกเลยค่ะบอกจักรวาลเอาไปให้ไกลๆนะอันไหนที่แบบ มันสะเทือนหัวใจหนูหนูไม่เอาหนูหนูอยากจะมีแต่ความสุขพบแต่ความดีค้าขายดีร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา ให้เงินมันหาง่ายไปแนะนำสินค้าให้ใครก็ขอให้ขายได้ขายดี หรือแม้กระทั่งไม่ต้องวิ่งไล่ล่าก็ให้เขามาเจอเราเองอ่ะ คน20คนเนี่ยให้เขามาเจอเราเอง ให้เขามาทำกับเราให้เขารักที่เราเป็นเรา เขาพร้อมจะลุยไปด้วยกันไหม เราก็จะเปิดใจรับพวกเขาทุกคนเพราะที่ผ่านมา เราก็ไม่ใช่เป็นคนนิสัยดีมาก่อนเหมือนกัน เราก็เป็นนิสัยเทาๆเหมือนกันค่ะส่วนดีก็มีส่วนร้ายก็มีเหมือนกันค่ะแต่คือไม่เคยเลยค่ะเรื่องเขาเรียกว่าอะไรดื่มเหล้าดูดบุหรี่ ไม่เคยทำร้ายตัวเองเลยค่ะมีแต่กินเท่านั้นค่ะนะ กินของมันของหวานนี่แหละคือการทำร้ายตัวเอง ก่อนหน้านี้ ผ่านมาได้ค่ะ เราก็เชื่อว่าทุกคนก็ผ่านได้เหมือนกันคุณเป็นคนหนึ่งไหม ที่อยากสุขภาพดี คุณก็ต้องเริ่มใส่ใจตั้งแต่สุขภาพจิตแล้วอ่ะ เนาะ ขอจบคลิปนี้แค่นี้ละนะ ก็ลองเอาไปโปรแกรมจิตกันดูค่ะ แล้วก็ลองตั้งเป้าดูว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเราไม่เคยเก็บออมเลยนะเรามาเริ่มเก็บออมไปด้วยกันนะคะ สัก1 เดือนค่ะนะแล้วเพื่อนๆอ่ะจะมีความสุขว่าโหเรามีเงินเยอะขึ้นเลยอ่ะ เราไปหาภาพที่เขาออมเงินอ่ะได้เยอะๆมาดูก็ยิ่งดีไปถ่ายปริ้นมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเองว่าสักวันหนึ่งเราจะเก็บเงินให้ได้เท่านี้นะ พอเก็บได้เพื่อนๆเอามาลงทุนค่ะ ขายสบู่ล้างหน้ากับพี่ก็ได้หรือไปขายสินค้ากับแบรนด์ไหนก็ได้ นะแล้วคุณก็จะมีเงินมากขึ้นมากขึ้นค่ะ ขายกับใครก็ได้ที่เขาว่าได้ตังค์อ่ะนะ ที่มันง่ายๆสบายๆทุกคนไม่ต้องเหนื่อย บางทีทำโอ บางทีค้าขายอยู่ในห้างอย่างเงี้ย ลูกค้าไม่เข้าร้านเลยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้เต็มที่อ่ะ จริงไหมพี่เนาะ หนูรู้นะว่าพวกพี่มาเจอหนูอ่ะ ตอนที่หนูขายสังขยาเนี่ย เพราะอะไร พี่ก็บอกว่าพี่อยากได้เคล็ดลับในการขายดีใช่ไหมนะ ก็ขอให้เราได้เจอกันทางช่องทางนี้เนาะพี่ นี่เข้าใจนะ พี่ก็เคยทำงานด้านการบริการมาก่อนทำงานในห้าง บางทีลูกค้าเยอะก็เยอะเกิน บางทีไม่มีเข้าร้านเลยก็ไม่มีใช่ไหมคะ แล้วเราขายของมาได้เปอร์เซ็นต์เนี่ย เจ้านายก็ต้องว่าเราจริงไหมเออ นี่แหละ เราต้องวางแผนค่ะพี่ ถ้าเรารู้ว่าการขายตรงนี้มันไม่ work อ่ะ เราต้องเอาตัวเองออกมาสร้างตัวตน พี่ขายทั้งของเจ้านายด้วย ขายทั้งของตัวเองด้วย หรือถ้านายเขาไม่ให้ทำเราก็แอบทำของเราค่ะ ไม่ต้องให้เขา พอหลังจากนั้นเราหาเงินจากโลกออนไลน์ได้เยอะ เราค่อยลาออกค่ะเพื่อนๆเออนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้น <laughs> เออ เราก็ต้องแบบคิดหน้าคิดหลังด้วยนะ ก่อนที่จะลาออกค่ะ ว่างานที่เรามาขายของออนไลน์เนี่ย เราทำได้ยอดตามเป้าหมาย เรามีอิสรภาพทางการเงินจริงหรือเปล่า เราค่อยจะออกนะคะ ทุกคนต้องวางแผนการเงินให้ดีก่อน ก่อนที่จะออกจากงานประจำ นะคะ อย่างพี่เนี่ยก็บอกตัวเองจะลุยให้เต็มที่นี้สัก3 เดือนนะ จริงๆเราไม่ถึง3 เดือนเราเอาเดือนเดียวนะคะ ถ้าอย่างนั้นพี่ก็ต้องไปกลับว่าจะกลับ ไปขายสังขยาอีกอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าไม่ไปแล้วค่ะผิว นะคะกลัวผิวดำค่ะนะทุกคน <laughs> นั่นแหละ ถ้ามันไม่ได้ทางนี้นะ ลุยทางเดียวยังไม่รอดเราก็ต้องไปทำสองทางแล้วล่ะทุกคนนะ แล้วคุณล่ะนะ พร้อมหรือยังพร้อมลุยไปด้วยกัน ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันนะพี่ขอจบคลิปนี้แค่นี้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน พี่ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ มีความสุขกันมากๆ แล้วก็ตีบวกให้กันมากๆ เป็นกำลังใจให้ตัวเองเยอะๆ ก็ขอให้ขายดีขายปังกันทุกคน ขายอะไรก็ขอให้มีเงินเก็บเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย